เอาแล้วก็หัวอากาศสวัสดีชาวผู้ชมทุกคนทุกท่านกันแล้วผม COMMAND ED กันแล้วครับวันนี้อยู่ในไหมครับ Pocket Edition ไม่ใช่ไหมครับ 1.1. เอ้ยไม่ใช่ 1.1 นี่มันไม่ใช่ในคอมนี่ไอ 1.16.201 ครับผมก็วันนี้ <coughs> มาทำอะไร วันนี้มา อัปเดตหน่อยต้องอัปเดตหน่อยอย่าเพิ่งพูดว่ามาทำอะไรนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้คิดอะไรแหละที่จริง ก็วันนี้มา นี่ครับผมได้ไปทำการลงเหมืองนี่ไอ้ลงเหมือง นู่นทางที่นู้นนะผมคือแบบเยอะมากครับผมจะสร้างโกเลมได้ประมาณ ไปลงเหมืองมาผมก็ทางที่นู้นคือแบบมัน ยังไง ได้มาเหล็กเยอะมากจะสร้างโกเลมได้ประมาณ2ตัวถึง3ประมาณ3ตัวกับฟักทองอยู่ตรงนี้ครับผมก็ เป็นอะไรที่ ดู <laughs> คือแบบ pickaxe ก็เสียไปเยอะมากแต่เราได้เหล็กมาเยอะมากครับผมแล้วผมก็ได้ย้ายไอ้เจ้านี่ ออกมาข้างนอกครับผมโดยการ ทุบและสร้างใหม่ ครับผมแล้วก็ที่ว่าทำได้เพราะผมไปขุดนะผมเป็น แร่เป็นเหมืองคือเหมืองใหญ่ตอนนี้มันหายไปแล้วไม่รู้คือได้เพชรมา36ก้อนคือแบบโหดมากแล้วก็เหล็กอีกเหล็กเยอะเลยนะมีทองอีก ได้คือได้เยอะมากครับผม เยอะแบบโอ้เยอะมากๆเลย ก็คลิปนี้มาทำอะไรเหรอครับคลิปนี้มา โอ้ยกระตุกกระตุก หาของนะไม่ใช่หาของดิคลิปนี้มาทำอะไร ไอ เข้าคลิปนี้มันเข้านรกผมจาก part ที่แล้ว เราได้พูดว่าเราจะไป นรกนะผมเราได้สร้างประตูแล้วแต่ ยังไม่ได้ lapis เลย lapis lazuli โอเคเดี๋ยวเรา จะเตรียมของที่ไปนรกกันผม ทานอาหารแบบจะตายเอา นี่ดูท่านผู้ชม เรามาเจอ biome โอ้สุดยอดโคตรสวยเลย เป็น biome เลย แก๊สว่ะ ออมบาร่า เยสโอกาส 8% ที่จะ drop ดาบครับผม ถือว่าเราโชคดีมาก นี่คืออะไรอ่ะไม่รู้ มันคือ biome อะไรอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ที่ไหนไม่รู้โอ้ สวยงามมากขอแคปภาพไว้ก่อน เยสเยสแถวนี้โคตรสวยครับ คืออะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าสวยแค่นั้นแหละ ห้ามตาย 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 นี่เป็นบล็อกโซแซนป่ะเนี่ย เดี๋ยวจะทำการขึ้นไปข้างบนดีไหม ชิบหายละ โอเค คลิปนี้ขอจบคลิปแล้วนี่เรามาสำรวจ DN นะผม คลิปนี้อาจจะเป็นสัก8นาทีหรือ4นาทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม แต่ว่าคือแบบผมลืมคิดคอนเทนต์นะผม คือเมื่อวานรีบทำคลิปรีบลงจนวันนี้แบบมันเพลียมากครับผม คือแบบผมต้องเพิ่งรู้ว่าการทำคลิปแบบเสมอแบบตลอดแบบให้ตรงเวลาคือมันโคตรจะเหนื่อยเลยครับผมก็เพิ่งจะรู้เลย <laughs> คือลงคลิปไม่ทันก็คือแบบคนดูก็จะหายประมาณเนี้ยถึงไม่รู้ว่าจะหายปะวะ ก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมติดตามครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับใครที่อยากจะ donate ครับแต่ก็ donate ได้ครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างครับผมเป็น donate เพื่อจะซื้อไมค์ครับผมก็ตอนนี้คือพูดไมค์สดนะครับผมก็เสียงข้างนอกอาจจะเข้าไมค์บ้างก็คือแบบมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผมครับเสียงมันไม่ค่อยได้ผลว่าละเอาใหม่คือแบบเสียงข้างนอกมันจะเข้าไมค์เสียงไม่ค่อยได้คุณภาพผมก็ต้องขอทุนสนับสนุนจาก donate จะเรียกว่าขอทานก็ได้แหละก็ไปละบ๊ายบาย see you again.